ติดเชื้อ HIV มีลูกได้ไหม ฟังโปรบีเลยค่ะ HIV เนี่ยตกลงมีลูกได้ค่ะ มีลูกได้จริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ บางแนวทางเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงค่ะ ไม่ปลอดภัยนะคะ บางแนวทางก็อาจจะแพงไปนะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ แนวทางต่างๆนี้มียังไงบ้างนะคะ มีสามแนวทางนะคะ เล่าให้ฟังค่ะ แนวทางแรกนะคะ แนวทางแรกนี่ก็คือตัดสินใจว่าจะมีบุตรโดยการที่มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันนะคะ วิธีนี้เนี่ยนะคะสำหรับในกรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นเลือดบวกและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเลือดลบใช่ไหมคะ คือไม่ได้ติดเชื้อแต่อยากจะมีบุตรโดยการที่จะมีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ป้องกันเพื่อที่จะมีบุตรเนี่ยนะคะ มันต้องมีการป้องกันค่ะ มันต้องมีการวางแผนที่บอกว่าจะต้องคุยกับคุณหมอนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการให้ ทานยาต้านไวรัสค่ะ คือเขาจะให้ฝ่ายที่มีเลือดบวก ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ตามนะคะ ผู้ที่มีเลือดบวกเนี่ยจะต้องทานยาต้านไวรัสค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยก็ต้องทานยาต้านไวรัสกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคือต้องให้เข้มงวดนะคะ คือต้องมีการรับยาตรงเวลานะคะ สม่ำเสมอ คืออันนี้บางกรณีเนี่ยนะคะผู้ที่ติดเชื้อ HIV อาจไม่ทราบค่ะ คือในบางกรณีมีการตั้งครรภ์มาแล้ว แล้วก็มาตรวจเลือด แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าติดเชื้อ HIV นะคะ ก็ถึงเพิ่งจะเริ่มมีการทานยาต้าน แต่ในขณะที่ถ้าเกิดมีการวางแผนกันอย่างดีแล้วรู้อยู่แล้วว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยติดเชื้อ HIV นะคะ ก็จะมีการทานยาต้านสำหรับผู้ที่มีเลือดบวกนะคะ เพื่อที่จะให้ไวรัสโหลดเนี่ยต่ำมากๆนะคะ ไวรัสโหลดเนี่ยต้องต่ำถึงขั้นที่เขาเรียกว่า undetectable นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ undetectable ก็คือไวรัสโหลดต่ำมากๆ จนตรวจไม่พบนะคะ ถ้าไวรัสโหลดต่ำขนาด undetectable แล้วก็ทานยาต้านไวรัสสม่ำเสมออย่างนี้นะคะ ก็จะไม่มีความเสี่ยงที่จะส่งผ่านเชื้อ HIV ในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ได้ป้องกันนั้น ก็จะได้เป็นการป้องกันอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่าย เลือดลบนะคะ ว่าเขาจะได้ไม่ติดนะคะ คราวนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งเสริมค่ะ สำหรับผู้ที่มีเลือดลบนะคะ แนะนำให้ทานยาเพรปด้วยเลยค่ะ สำหรับผู้ที่เป็นเลือดลบนะ คือยาเพรปเนี่ยเป็นยาที่เขามีไว้สำหรับผู้ที่จะมีความเสี่ยงที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่มีเลือดบวกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับ กับฝ่ายที่เลือดบวกเพื่อที่จะมีบุตรเนี่ยนะคะทางแพทย์เนี่ยเขาจะให้เราทานยาเพรปตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะตั้งแต่เนิ่นๆเลยคือมันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยที่จะต้องเตรียมตัวก่อนก็จะทานเพรปนี้ไปก่อนเลยนะคะแล้วก็มันนับวันได้ค่ะคือ ฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะมีวันเวลาที่ไข่จะตกนะคะซึ่งจะนับประจำเดือนได้มันก็มีแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นที่จะมีช่วงที่พร้อมที่ไข่เนี่ยจะตกลงมาแล้วก็พร้อมที่จะผสมกับอสุจิใช่ไหมคะเขาก็จะให้ทานเพรปล่วงหน้าก่อนหน้านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจำนวนวันที่ถูกต้องอันนี้ก็คือต้องมีการปรึกษาหารือกับแพทย์นะคะที่จะได้วางแผนในลักษณะนี้นะคะมีลูกแบบที่สองนะคะวิธีที่สองนี้นะคะเป็นวิธีที่แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือไปติดต่อคลินิกผู้มีบุตรยากค่ะ คลินิกผู้ที่มีบุตรยากเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการดูดไข่นะคะจากฝ่ายหญิงเอ่ยจะมีการเก็บเชื้ออสุจิจากฝ่ายชายเอ่ยแล้วก็มีกระบวนการทำทางวิทยาศาสตร์นะคะเพื่อให้ มีการผสมของไข่นะคะแล้วก็ค่อยกลับมาให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะถึงแม้จะทำวิธีนี้เนี่ยนะคะทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะต้องมีการดูว่าใครจะต้องทานเพรปไหมใครจะต้องทานยาต้านไวรัสอย่างเข้มงวดแล้วก็ตรวจไวรัสโหลดนะคะว่า อยู่ในขั้น undetectable หรือเปล่านะคะคือต้องพร้อมอย่างนั้นก่อนถึงจะมีการนำไข่และอสุจิมาปฏิสนธิกันได้นะคะซึ่งทางฝ่ายชายนะถึงแม้มีไวรัสโหลดที่เป็น undetectable แล้วนะในเลือดนะแต่เขาบอกว่าในสเปิร์มเนี่ยก็อาจจะยังมีเชื้อ HIV ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปพบแพทย์ทางด้านมีบุตรยากนี่นะคะเขาก็อาจจะต้องนำสเปิร์มนั้นนะมาผ่านขบวนการเพื่อ make sure ว่า ไม่มีเชื้อ HIV จริงๆถึงจะนำไปผสมได้อย่างนี้นะคะนั่นคือวิธีที่สองโอเคมาถึงวิธีที่สามที่จะมีลูกกันเลยค่ะวิธีที่สามเนี่ยนะคะก็คือวิธีรับลูกบุญธรรมค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะถ้าตัดสินใจกันว่าจะรับลูกบุญธรรมมาเนี่ยก็คือต้องไปปรึกษากันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะไปปรึกษาที่ที่จะมีให้รับเลี้ยงเด็กอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็คือต้องดูให้ข้อกฎหมายนั้นถูกต้องอะไรต่ออะไรก่อนเพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะโอเค คราวนี้ก็มาถึงว่ามีการตั้งท้องแล้วค่ะที่จะมีลูกของเราแล้วนะคะคราวนี้เนี่ยมันก็มีคำถามว่าอันตรายไหม มันอันตรายไหมคุณแม่เลือดบวกเนี่ยนะคะมันอันตรายหรือเปล่าเขาก็บอกว่างานวิจัยบอกว่านะคะคือการตั้งท้องของผู้ที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยนะคะไม่ได้เร่งให้ไวรัสเจริญเติบโตขึ้นเร็วผิดปกติหรืออะไรนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะก็บอกว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะคะกลับทำให้คุณแม่เนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็มีสุขภาพดีลดความเสี่ยงลงที่จะเป็นเอดส์ได้หลังจากคลอดบุตรแล้วนะคะภายในหกปีหลังจากคลอดบุตรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าลดความเสี่ยงที่จะเป็นเอดส์ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเทียบกับผู้ที่ไม่ได้ตั้งท้องนะเออเขาบอกว่ามันมีงานวิจัยออกมาเลยนะคะว่าคุณแม่เนี่ยกลับมีสุขภาพที่แข็งแรงดีมากๆเลยนะคะเพื่อที่จะมีบุตรนะคะเพื่อที่จะปกป้องลูก แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยนะคือถ้าเกิดมีการฝากท้องนะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปที่คลินิกหรือไปที่โรงพยาบาลก็ตามเนี่ยเขาจะให้คุณเนี่ยตรวจเลือดนะคะทั้งพ่อทั้งแม่นะคะเพื่อหาเชื้อ HIV แล้วก็หาเรื่องโรคเกี่ยวกับทางเพศสัมพันธ์เนี่ยนะคะที่ติดต่อทางได้ทางด้านเพศสัมพันธ์เนี่ยเพราะว่าจะได้ป้องกัน ลูกตั้งแต่เนิ่นๆนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยประสบความสำเร็จ องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะก็ได้ชมเชยมาเลยนะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สองของเอเชียนะคะที่สามารถยับยั้งการแพร่เชื้อจากแม่สู่ลูกได้ประสบความสำเร็จเปอร์เซ็นต์นี้ต่ำมากนะคะอยู่แค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีการรณรงค์ป้องกันแบบนี้นะคะโอกาสที่จะมีความเสี่ยงติดไปถึงลูกเนี่ยสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะเขาก็ถามว่าแล้วตอนคลอดล่ะคุณแม่เนี่ยจะอันตรายไหมเขาบอกว่าตอนคลอดเนี่ยคือเขาก็จะดูแลคุณแม่เนี่ยนะเป็นปกติเลยก็ถ้าคลอดเองธรรมชาติได้ก็คลอดธรรมชาตินะคะแต่ถ้าคลอดธรรมชาติไม่ได้ก็มีการผ่าตัดหน้าท้องคลอดนะคือคุณแม่เนี่ยก็คือตั้งท้องเนี่ยไปหาคุณหมอได้ตามนัดนะคะเป็นปกติเลยนะคะดูแลสุขภาพเหมือนคุณแม่ตั้งครรภ์ทั่วไปนะคะคือต้องต้องทานอาหารให้ดีอาหารให้ถูกต้องทานยาให้ตรงเวลาสม่ำเสมอทุกวันเพื่อดูไวรัสโหลดแล้วก็จะต้องไปพบคุณหมอตามนัดนะคะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะต้องดูนอกจากดูเด็กแล้วนะคะดูการตั้งครรภ์การพัฒนาการแล้วเนี่ยคุณหมอยังจะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียงของยาต้านในระหว่างตั้งครรภ์ด้วยว่าเกิดอาการอะไรหรือไม่แพ้ยาหรือเปล่า แล้วก็ดูค่าตับนะคะเพราะว่ายาต้านบางตัวก็อาจจะ มีผลต่อตับด้วยต่อไตนะคะ แล้วก็ดูเรื่องอื่นๆที่อาจจะมีผลต่อเด็กในครรภ์ได้นะคะ อันนี้คือเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปหาคุณหมอตามเวลา แล้วคุณหมอก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ คราวนี้เขาบอกว่าแล้วตัวอ่อนในครรภ์ติดเชื้อไหม อ่า คำถามนะคะ เขาบอกว่าตอนที่เราตั้งท้องเนี่ยนะคะ เลือดที่ดูแลลูกเนี่ยนะ มันคนละส่วนกันกับเลือดของแม่นะ เขาบอกว่าเลือดที่เลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยเป็นของตัวเอง ไม่ได้รับเลือดจากแม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะปลอดภัยนะคะ คือจะปลอดภัยว่าไม่ได้รับเชื้อจากเลือดแม่แน่นอนนะ แต่ยังไงก็ตามแม่เนี่ยก็ undetectable อยู่แล้ว แล้วก็ทานยาสม่ำเสมอคุมไวรัสอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ปลอดภัยอาจจะมีผิดปกตินิดนึงก็คือความที่คุณแม่เนี่ยนะคะ เอ่อจะต้องส่งผ่านเรื่องสารอาหารให้ลูกค่ะ ทารกในครรภ์เนี่ยนะคะ จะต้องรับสารอาหารและโปรตีนต่างๆนะ เช่นภูมิต้านทานแอนติบอดีอะไรอย่างเงี้ย จะต้องรับจากแม่นะคะเด็กอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกคุณแม่เนี่ยนะคะมีเชื้อไวรัส HIV เนี่ยมันจะมีแอนติบอดี HIV อยู่นะคะ มันก็เลยเป็นไปได้ที่จะส่งแอนติบอดีนี้เนี่ยส่งผ่านไปให้ลูกในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คลอดลูกออกมาเนี่ยนะคะ ลูกเนี่ยก็อาจจะมีผลตรวจ ผลตรวจเลือดนะคะ มีแอนติบอดี HIV แรกคลอดเนี่ยเป็นบวกได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ารับอันนี้จากคุณแม่แต่คือตัวเองนั้นน่ะไม่ได้มีนะคะ ตัวเองไม่ได้มีเชื้อ HIV แต่ได้แอนติบอดีมา ซึ่งถ้าเกิดว่าในช่วงแรกเนี่ยนะคะ คลอดออกมาเนี่ยคุณหมอก็อาจจะมีการให้ทานยาต้านไวรัสในช่วงแรกอยู่เหมือนกัน ในช่วงสั้นๆนะคะ เรื่องการคลอดเนี่ยนะคะ คือเขาบอกว่าการคลอดเนี่ย ถ้าคลอดแบบธรรมชาติ คือมันจะมีการผ่านช่องคลอด ซึ่งแม่ที่มีผลเลือดบวกเนี่ย ตรงช่องคลอดเนี่ยจะมีเชื้ออยู่ตรงเยื่อบุช่องคลอดใช่ไหมคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะติดไปที่ลูกได้นะคะ เพราะเยื่อบุของลูกก็ตัวอ่อนๆนี่ก็อาจจะผ่านเข้าไปถึงลูกข้างในได้ แต่เขาก็บอกว่าน้อยมากๆ น้อยมากๆ และโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณแม่ทานยาสม่ำเสมอ ไวรัสโหลดต่ำๆนะคะ ไวรัสโหลดต่ำมากเนี่ยนะคะ การส่งผ่านโดยทางการคลอดธรรมชาติเนี่ยก็จะปลอดภัยค่ะ เพราะว่าไวรัสโหลดต่ำมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลายครั้งที่คุณหมอเนี่ยนะคะ ตัดสินใจผ่าท้องคลอดมากกว่าค่ะ ผ่าท้องให้คุณแม่เลือดบวกนะคะ เพราะว่าจะได้ตัดปัญหาเรื่องการผ่านช่องคลอดที่จะมีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อ HIV นั่นเอง การผ่าท้องคลอดเนี่ยก็คือจะปลอดภัยไม่ต้องผ่านช่วงที่จะต้องมีเชื้อไวรัสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่คุณหมอจะเลือกมาถึงเรื่องการให้นมบุตรค่ะ การให้นมบุตรนะคะก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่ถ้าแม่เนี่ยให้นมจากอกแม่เนี่ยถึงลูกเนี่ยนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อ HIV ได้เพราะว่าเชื้อ HIV เนี่ยส่งผ่านน้ำนมแม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่างเดิมนะคะคือถ้าแม่ทานยาสม่ำเสมอไวรัสโหลดต่ำเป็น undetectable นะคะการส่งผ่านเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงน้อยมากแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ป้องกันไว้ทุกวันนี้เนี่ยนะคะสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยนะคะก็คือให้คุณแม่เนี่ยให้นมชงนะคะกับลูกนะคะให้นมขวดแทนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคล้ายๆว่าให้ฟรีด้วยนะคะให้ฟรีสำหรับคุณแม่ที่อาจจะต้องให้นมลูกแบบนี้นะคะให้ฟรีเป็นปีครึ่งเลยนะคะที่จะได้รับนมเพื่อที่จะชงให้ลูกเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ลูกเนี่ยติดเชื้อ HIV จากน้ำนมแม่ค่ะโปรบีอยากมาเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะว่าการที่มีภูมิต้านทานนะคะคือ CD4 สูงไว้เนี่ยก็คือสุขภาพดีทุกคนในครอบครัวนะคะโปรบีมีตัวช่วยที่จะเพิ่ม CD4 ให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขภาพดีนะคะก็คือสารอาหารแบบเจลค่ะสารอาหารแบบเจลนี่นะคะก็คือมีตัวอูมินะคะแล้วก็มีตัว เอ็กโซ สองตัวนี้นะคะเป็นตัวที่จะช่วยดูแลสุขภาพสมาชิกในครอบครัว เอ่อ HIV นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวอูมินี้จะเป็นตัวที่สามารถเพิ่ม CD4 ได้นะคะมีงานวิจัยนะคะ เนี่ยค่ะตัวอูมิเนี่ยนะคะจะเสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ส่วนสีม่วงนี้นะคะก็จะช่วยดูแลคุณแม่นะคะให้ มีฮอร์โมนที่ปกตินะคะปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะผิวพรรณผ่องใสต้านการอักเสบนะคะเป็นเจลนะลักษณะเจลก็คือในช้อนนี้นะคะทานง่ายนะคะรสชาติอร่อยแล้วก็มีงานวิจัยว่าดูดซึมเข้าร่างกายในกระแสเลือดได้เร็วกว่าแบบเม็ดผงน้ำห้าเท่าทานง่ายค่ะแค่เด็ดซองนะคะแค่เด็ดซองแล้วก็ใส่ปากดูดเลยนะคะทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่ม CD4 คราวนี้มาดูผลลัพธ์เลยค่ะนี่คือผลลัพธ์นะคะที่พอทานอูมิแล้วนะคะภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นดูที่รายแรกนี้นะคะจากเดิมเนี่ยมี CD4 ที่สามร้อยแปดสิบแปดทานต่อเนื่องหกเดือนเพิ่มเป็นสี่ร้อยหกสิบเอ็ดแล้วก็เพิ่มเป็นห้าร้อยยี่สิบในหนึ่งปีนะคะก็เพิ่ม CD4 ด้วยการทานอูมิค่ะนี่อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็เริ่มต้นทานที่ CD4 แค่หนึ่งร้อยหกสิบสามค่ะทานต่อเนื่องหกเดือนนะคะก็ขึ้นมาสามร้อยหกสิบเก้าและเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดในหนึ่งปีค่ะนี่คือผลลัพธ์ของการทานอูมินะคะเพื่อเพิ่ม CD4 ค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะที่จะดูแลทุกคนในครอบครัวผู้ติดเชื้อผู้ที่อยู่กับ HIV นะคะเพิ่ม CD4 กันทุกคนนะคะไม่ว่าจะเลือดบวกหรือเลือดลบนะคะก็สามารถทานอูมิและ เอ็กโซ ได้นะคะก็ติดต่อโปรบีได้นะคะที่ Line ID แอท gelhappy หรือสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้านี้นะได้เลยนะคะโปรบีก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพทุกคนในครอบครัวคุณแล้วก็พร้อมที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ค่ะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ